สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องอัม มื้อนี้น้องอัมก็ได้มาเลาะหาเห็ด จักสิเห็ดอีหยังแหละเนาะ มาฮอดป่าฮอดดงแล้ว ฮอดพี้แหละ มาหาแถวฮ่องหนองเสือก น้องเอ๋ย มาหาแถวฮ่องหนองเสือกพี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้เห็ดเพิ่นออก หากะเข้ามา สิเลาะไปหาเรื่อยๆ ตอนนี้บรรยากาศกะเป็นสีครึ้มๆ แหน่น้อยหนึ่งเนาะ หรือว่ามาอยู่ป่าบ่ บรรยากาศยามเช้า มีแต่ป่าพี่น้องเอ้ย เอ้า มาผู้ใดเนาะ ได้บ่เห็ดพี่น้อง หากะมา <laughs> พี่น้อง เลาะหากะบ่เห็นจักเทื่อ สิเลาะทางใด ทางใดกะบ่เห็น พี่น้องเอ้ย มากะมาหลายคนอยู่พี่น้อง มากับทีมงานเฮาหั้นแหละ ทีมงานน้องอัม มีน้องมวย น้องเวียด อุ้ย เห็ดหยังอันนี้พี่น้อง มันแม่นเห็ดกินอยู่บ่ เบิ่งซ่อยกันอยู่พี่น้อง จะมาดอกใหญ่ดอกเตยแท้นี่ พี่น้องเอ้ย หากะพ้อพี่น้อง ได้ดอกเดียวพี่น้องเอ้ย เออ ฮะ เลาะแล้วบ่เห็น บ่มี น้องมวยพี่น้อง เอิ้นหากวากๆ อยู่ เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่น บ่ได้วนนำผู้ใด ไสอยู่ทางใด ไปเมือ มันบ่ได้แล้วกะเมือแหละ หาเลาะฮอบทีปฮอบแดนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเห็ดน้องหมวย หลายหรือน้อย โอ้ มันใส่คุพุ้นน่ะ เห็ดปวกก็ได้ เอาไปใส่เห็ดปวกน่ะ
เจ้าพุ้นแหละ
พี่น้องเบิ่งตาน่ะ หน้าตาของนางนี่ <laughs> โยงกินหน้าผากนะ คนงามก็หาเห็ดได้เด้อ เด้อ คนงามสิบ่หมานซะดอก เพิ่นหมานเด้ ต้นตรงได้น้องหมวย น้องหมวยเห็นเห็ดปวก นี่ๆๆ เอ้า หักซ้ำนี่ พี่น้อง โอ้ย วาสนาอีนาง เห็ดปวกพี่น้อง นางเก็บ ยังบ่เบิดบ่ เห็ดปวก เห็ดปวกก็ได้ สามสี่ดอก พี่น้องเอ้ย พอสิได้หลายๆ นี่ จิ้มลงเลิกๆ โลด เดี๋ยวนั่นแหละ เออ จิ้มมาง่ายออกแล้วนั่น เพิ่นบ่ได้ถือเสียม ถือแต่มีด พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดปวก เห็ดก็เห็ดจุ่มเดียว หกเจ็ดดอก บ่ได้หลายดอกพี่น้อง เด้ซะ วาสนานาง พ้อแต่ส่ำนั้น พอสิพ้อหมู่ใหญ่ๆ แน่เพิ่นว่า <laughs> คือบ่พ้อหมู่ใหญ่ๆ แน่เพิ่นว่า พอได้กินแต่แกงเห็ดปวกคือเขาว่านะเพิ่นว่า อันนี้นะ แกงเห็ดสมปน เห็ดผสม ไปพี่น้อง ไปเลาะต่อ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเลาะบ่ทั่ว ข้างนี้ก็มีนี่นะ พี่น้อง วาสนานาง นี่ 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 นี่ออกเบิ่ง ให้มันเบิด พี่น้อง สะออนเด้ ไปสองมื้อ ได้เห็ดปวกดอกเดียว เฮ็ดได้ซะ ไปสองเทื่อแหม บ่แม่นสองมื้อ ไปมื้อเดียวหั่นแหละ สองเทื่อได้เห็ดปวกดอกเดียว มื้อนี้มาอีกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดซั่นน่ะ มาอีก บ่หลาบเด้อพี่น้อง เพราะว่าไผก็ได้เคิ่งตาเต็มตาแล้วก็ปวดแล้วบัดนี้ค่ะ ปวดหาเห็ด บ่ยอมใส่กะต่านำเอื้อย ต้องใส่กะต่าเพิ่นเองเพิ่นว่า เพิ่นกะพื้นนะพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายเพราะว่าไปสองเที่ยวผัดบ่ได้เห็ดเนาะ มาฮอบนี้บ่ยอมแล้วเพิ่นว่า มันออก มันก็ออกแบบนี้เนาะพี่น้อง เฮาบาดบ่เคยเห็นมันออกแบบนี้หั้นนะ ปีนี้ก็ได้ แต่บ่จักบ่อนหา มีแต่หาเลาะไปเรื่อยๆ บ่ฮู้จัก จักมันออกแบบใด หาก็สิเห็นแบบนี้แหละเนาะ ได้ก็บ่หลาย ก็คือเห็นนี่แหละ ก็บ่ได้เต็มบุงเต็มตาคือเขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ย นางบ่ปากบ่ติงเลยนางก็ได้ นางดีใจหลาย ได้มาพ้อเห็ด ยังบ่ได้เบิดเด้อพี่น้อง ยังจักดอก ยังดอกเดียวว่าซั่น <laughs> สองดอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เก็บแล้วสิไปต่อบ่ หรือว่าสิเมือ ไปต่ออีก โอ้ น้องมวยนี่บ่ยอมแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดแล้วนะก็สิไปต่ออีกว่าซั่น <laughs> นางบ่ยอม บ่ยอมเมือ ไปต่ออีก ไปทางใดอีกบาดนี้ หึ
ไปทางพุ้นแหละ
เลาะไปเรื่อยๆ เบิ่งเห็ดนางพี่น้อง กว่าฮอดเห็ดเอื้อย เห็ดเอื้อยได้สี่ห้าดอก <laughs> ไปต่อพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย พ้อเห็ดปวกอีกแล้ว แต่ว่าลำเขาพี่น้อง อุ้ย สะออนบ่อนเขาเจ้าเอาน่ะก็พอแฮง ลำเขาพี่น้องเอ๋ย โอ้ น้องหมวยกำลังจิ้มเอาคักแน่ ตอนนี้เป็นแนวใด สิแหมๆ แล้ว พี่น้อง น้องหมวยน่ะเห็นเห็ดแดงอีกแล้ว เก็บเห็ดปวกแล้ว มาพ้อเห็ดแดงบัดนี้ บัดนี้ก็สิได้เมืออีหลีแล้วพี่น้อง นี่ถนนหนทางเนาะ มาฮอดแล้วเฮาก็สิได้กลับเก่าต่าวเมือแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากช่องน้อยๆ แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากบ้านหลังเล็กหลังน้อยแด่ จั่งใดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ได้เนาะ เฮ็ดได้มือใหม่ เสียงสั่นๆ เซ็นๆ หรือว่าคลิปสะเทือนต่างๆ เนาะ ภาพบ่คมบ่ชัดก็ขออภัยนำหลายๆ เฮาก็สิล่ำได้ลา สิอำลาพาจาก สิได้เมือเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไสน้องหมวยเบิ่งหากเห็ดเจ้าน่ะ มาเบิ่งเห็ดน้องหมวยกันพี่น้อง เบิ่ง ได้ทั้งเห็ดปวก ได้ทั้งเห็ดต่างๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เมือ พี่น้องเอ๋ย อย่าลืมเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องอัมแด่ มีหยังมีหยังก็คอมเมนต์มาได้เนาะ สิไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือว่าอยากให้ไปหาหยัง หรือว่าอยากให้ไปทางใดเนาะ สบายดี สบายดี อยู่ดีมีแฮง เข้มแข็ง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อ